ครับเราก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับสำหรับ เหล้าดองยา
เบียร์เบียร์
ตีนหมีนะครับ
อุ้งตีนหมี
อุ้งตีนหมี นะครับ อุ้งตีนหมี อันนี้คือ อันเนี้ย
ส้นตีนครับนี่
อันนี้คือตีนหมีซึ่ง ซึ่งผู้ขายบอกว่าพิเศษจริงถึงตัดมาให้เพราะว่าปกติจะไม่ตัดมาให้นะครับ แต่ว่าตัดมาให้เพื่อเพื่อให้เพื่อให้เราเอามาทำการถ่ายภาพได้
เราเรียกง่ายๆว่าส้นตีน
ครับผมแล้วเราแล้วผมก็เทออกมาแล้วครับ เพื่อที่จะพิสูจน์ความความปึงปังของมัน นะครับแล้วไงเรามาดูกัน สนใจไหมครับ
นะครับ
ไม่ครับนะครับ สนใจไหมครับ ไม่ครับ โอ้
เราเป็นคนไม่หมกมุ่นครับ
มีแต่คนปอดนะปอดนะครับ ดูครับดูครับดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู อืม มันหวานนะ มันเหมือนกับ ไขชั้นไขมัน
เหลือเขา เหลือเขา
ชั้นไขมันเลือดของหมีเนี่ย ซึมซับเข้ามาในทุกอนูของเหล้านะครับ
ค่ะค่ะ
และขนหมีที่มีเหาเห็บอยู่นิดนึงเนี่ย
เราก็จะ
แล้วก็ ดองมาแล้วกันผสมกันมาเนี่ย
แล้วกินเสร็จเราก็จะเอาขนมาแปะขนของเรา
เป็น เป็นอะไรที่ ผมรู้สึกว่าผมชอบครับ โอเคนะครับ โอเคครับผมจบการรายงานจากทนาย วี ไอ พี
จาก
สวัสดีครับ
จากไหน จากไหน
บันทึกต่อบันทึกต่อได้ ครับ เออเมื่อกี้นี้ผมลืมบอกไว้ว่า ตอนนี้เราอยู่ณที่ กิ่วประจำเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ากิ่วคือคือทนายอภิชาติเขาจะทานเบียร์ลาวนะครับ
เบแล้ว เบแล้วเบแล้วนี่เบแล้ว เบแล้ว
ดื่มดื่ม
ดื่มดื่มเบียร์ลาวนะครับ
เบแล้ว
แต่ว่าตรงนี้เขาเรียกว่ากิ่วประจำซึ่งสังเกตนะครับนี่คือหน้าผานะครับ แล้วเราทานทานข้าวอยู่บนหน้าผานะครับ หน้าผานี่คือหน้าผาครับ กว้างไกลไพศาลมาก สังเกตดูนะครับ สังเกตร้านอาหาร นะครับ ก็รู้สึกว่าสุดยอดครับทริปนี้มีโดเรมอนพี่สาวคนสวยมาด้วย นะครับ
ต่อไปจะไปเที่ยววังเวียง
อ่ะ ตรงนี้อยู่ที่เอ่อทางระหว่างไปเมืองกาสี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราผ่านเชียงเงินมาแล้ว แล้วเรากำลังจะเข้าไปที่กาสีจะต้องผ่านภูคูนก็คือเขาคูนอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นภูเขาที่ใหญ่และคดเคี้ยวมาก ใช่ไหมครับ
ต่อไปเราจะเข้าวังเวียงเพื่อจะไปกระโดดน้ำ
ใช่ครับ แล้วผมจะมีเรื่องจะบอกเรื่องหนึ่งว่า ใครนะครับที่คิดว่า พิชิตโค้งแม่ฮ่องสอนที่พันกว่าโค้งได้ครับ ถ้าลองมาเส้นทางเวียงจันทร์หลวงพระบาง จะรู้ว่า ตรงนั้นเป็นระดับเด็กๆไปเลยนะครับ จริงๆครับ การันตีจากทนาย วี ไอ พี อีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ